ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สามสิบธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองสองเก้า สองหกห้า ครับเลขล่างก็ออก เก้าสองนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเซียนเพ็งเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดแปดกับสี่ แปดกับสี่บ่มาจากตัวดอกพี่น้องเนาะหลุดแต่ว่าชุดวิ่นนะพี่น้อง สองหนึ่งเก้าสามเจ็ด ก็มีสองเก่าอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ว่า เพิ่นบ่ได้จับให้นะพี่น้องสองเก้าเก้าสอง นะครับ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับกับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ อ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดบ่พี่น้อง ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สี่กับสอง ครับสังเกตบนชุดวินนะพี่น้องเด้อ เจ็ดเก้าสอง ครับเจ็ดเก้าสองศูนย์หนึ่งนะครับ ชุดวิน ครับสี่ศูนย์สี่สองสี่เก้า สองศูนย์ สองเจ็ด สองหนึ่งนะครับ ครับเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับเน้นสี่ศูนย์สองศูนย์นะครับ ครับเลขสามตัวได้พี่น้องเด้อ ศูนย์สี่สอง ศูนย์สองศูนย์ ครับ แถมเลขสี่ตัวน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับแถมเลขสี่ตัวน้ำพี่น้อง ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับประจำจะเบิกก็ได้พี่น้องเด้อพอมันส่งมาให้นะครับ ครับพ่อเซียนเพ็งเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาหนึ่งมกราคมสองห้าหกแปด สองตัววิ่งลูดสี่กับสอง ครับส่วนเลขวินนะพี่น้องเนาะ เจ็ดเก้าสองศูนย์หนึ่งพี่น้อง สี่ศูนย์สี่สองสี่เก้าสองศูนย์สองเจ็ดสองหนึ่งเน้นสี่ศูนย์สองศูนย์พี่น้อง ครับส่วนเลขสามตัวกับศูนย์สี่สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ ครับเลขสี่ตัวกับสองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สองสี่ศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับ เอามักสอบตัวเลขก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอไว้พรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม